สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่อง poommanee baandin หน้าฝนสร้างบ้านดินได้ไหม ค่ะ3ปัจจัยนะคะสร้างบ้านดินในฤดูฝนแนะนำมือใหม่นะคะก็ขอบคุณภาพจากมิสเตอร์เคลแมนนะคะปัจจัยที่1คือต้องเทคานฐานรากรอเลยค่ะ ข้อ2ก็คือต้องขึ้นโครงหลังคาไว้ก่อนค่ะ3อิฐดินดิบค่ะที่จะก่อต้องพร้อมค่ะอาจจะทำไว้ก่อนหรือว่าอาจจะเป็นอิฐดินดิบที่สั่งซื้อมาพร้อมก่อเลยก็ได้นะคะอันนี้ก็ทำได้นะคะเสร็จเร็วด้วยนะคะ ก็ อันนี้เอาตัวอย่างบ้านดินสระบุรีมาให้ดูค่ะบ้านดินสระบุรีนี้อย่างที่เห็นในภาพก็คือหลังสีขาวนั้นคือสร้างเสร็จไปแล้วอันนั้นก็สร้างในฤดูฝนเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวตลอดคือ เขาจะสร้างไปเรื่อยๆไงฮะเทวาลัยนี้ก็จะสร้าง แบบเสร็จหลังนั้นก็มาต่อหลังนี้ก็คือไม่ได้มีเวลาหยุดว่าในช่วงฝนหรือว่าไม่ฝนนะคะแต่ก็มีวิธีการทำดังที่แม่เน่งบอกไปแล้วอีกอย่างนึงนะคะหน้างานคนพร้อมเลยค่ะ คนพร้อมก็คือมีคนงานอยู่ตลอดคอยดูแลอิฐดินคอยขนคอยอะไรแต่ก็ถ้าอย่างเงี้ยก็ถ้า3ปัจจัยเบื้องต้นนะก็สามารถทำได้นะคะบ้านดินค่ะสร้างหน้าฝนก็ได้แต่ถ้าสร้างหน้าฝนก็ดีนะคะถ้าช่วงนี้สร้างช่วงนี้ก็เดี๋ยวหน้าหนาวก็ได้อยู่บ้านดินอุ่นๆพอดีนะคะอันนี้ก็ซื้ออิฐดินดิบจากไร่เคลแมนมานะคะ ก็ เอามาตอบคำถามค่ะมีคนสงสัยว่าสร้างหน้าฝนได้ไหมก็ได้อยู่นะคะโดยวิธีที่แม่เหน่งแนะนำค่ะอ๋ออย่างแกลบนี้ก็ ซื้อมาเพื่ออะไรคะอันนี้ทำดินก่อค่ะอิฐดินดิบมีแล้วนะก็ทำดินก่อก็คือเอามาผสมกับดินเพื่อที่ทำเป็นดินก่อ ดินก่อก็ไม่เป็นไรแค่ทำบ่อแล้วก็ ไอ้ก่อไปก็ได้ค่ะแต่อิฐดินดิบเวลาตากจะลำบากในหน้าฝนนะคะอันนี้ก็ซื้อแกลบมาเพิ่มนะคะเพื่อจะทำดิน ผสมดินในเอามาก่ออิฐดินดิบนะคะอันนี้ก็จะสะดวกขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านดินนะคะ ถ้าอิฐดินดิบโดนฝนชุกๆเสียหายก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ก็คือเห็นไหมคะอิฐดินดิบพร้อมแล้วค่ะอยู่ในชายคาหลังคาเรียบร้อยแล้วค่ะทยอยก่อไปได้เรื่อยเลยค่ะ ก็จะทำแบบสบายๆหน่อยนะคะพร้อมขึ้นโครงไว้แล้วค่ะรู้บางคนก็อาจจะสงสัยเอ๊ะสร้างบ้านดิน ในฤดูฝนได้ไหมจะทนไหมค่ะก็ยังไงก็แม่เน่งก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ สามารถสอบถามแม่เน่งเพิ่มเติมได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้งๆเป็นกำลังใจให้แม่เน่งคน poommanee baandin มาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ